ค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็อยู่หน้า เฮียนไทยภูนะคะ ซึ่งเป็นทางเข้านะคะก็ยกขึ้นไปค่อนข้างสูงนะคะ ค่ะแล้วก็เขียนว่าเกษตรพันธุ์ดีแสดงว่าเขตพื้นที่นี้ทำการเกษตรนะคะได้ดีมากนะคะ ค่ะเราจะเข้าไปชมด้านในนะคะ เดินเข้ามานะคะก็อุ้ยมีเห็ดด้วย คุณผู้ชมมีเห็ดออกด้วย นี่ เห็ดอะไรคงจะกินไม่ได้หรอก นี่ออกด้วยมันมันชื้นแล้วก็มีต้นต้นฟักทองเอาขึ้นไปแล้วก็ไป ค่ะด้านล่างเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะยกตัวบ้านขึ้นสูงนะคะ ก็จะโล่งนะคะแล้วก็มีแคร่เนาะสำหรับ นั่งพักผ่อนนั่งทำอาหาร ได้สบายๆเลยนะคะ ก็มีศาลพระภูมินะคะ นี่ ศาลเจ้าเนาะนะคะแล้วก็เล้าข้าวเล็กๆนะคะเล้าข้าวเล็กๆอืม มีเล้าข้าวเล็กๆในทางเดินขึ้น ทางเดินขึ้น นี่ค่ะ ทางเดินขึ้น นี่ ต้นจะแบง นี่นี่คือรายละเอียดนะคะ เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์สืบมาตั้งแต่นะคะพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะคะกระทรวงมหาดไทยประกาศตั้งเป็นกิ่งอำเภอเป็นกิ่งอำเภอนะคะ ได้เป็นอุทยาน เอ่อได้เป็นอุทยานขุนเขา นี่นะคะประ ประวัติหรือว่า information นะคะเกี่ยวกับเฮียนไทยภูนะคะคุณผู้ชมซึ่งเรา ก็ไม่มีเวลาอ่านนะคะขออภัยต้องอ่านตามนั้นนะคะถ้าใครต้องการจะ ทราบรายละเอียดนะคะเราจะขึ้นไปชมด้านบนนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ขึ้นมาก็เห็นม้านั่งแล้วนะคะคุณผู้ชม เห็นม้านั่งโอ้บ้านหลังนี้ท่าทางอยู่สบาย นี่สำหรับไว้โอ่งแอ่ง อันนี้ครัวนะคะครัวจะยกยกพื้นนะคะอ่าให้ต่ำเป็นระดับต่ำกว่าพื้นบ้านนะคะ ก็จะดีอย่างหนึ่งนะคะ เวลาลมพัดมาจะได้แบบไม่ปะทะกับ ใบหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นชั้นสำหรับวางของนะคะ นี่ค่ะ พื้นบ้านนะคะแล้วก็ ห้องนอน มีสองห้องเนาะ ค่ะ โอเค ดูให้หน่อยเร็ว
มันเป็นไงอะในนั้นนะ
เดี๋ยวไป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 ตัวให้เขาไป
เป็นไร เห็นยัง นะ
โอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะทำช่องแบบนี้สำหรับรับลมให้ลมเข้านะคะ
มี
ครับ
บ้านหลังนี้แน่นอนให้มาดูตรงนี้ดิ นรก
เราจะเดินถัดไปอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปชมบ้านหลังถัดไปเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ โอเค เฮียนไทยภู